สวัสดีครับผมนายปิยวัฒน์แสงโคตรชั้นหกทับสองเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมนายวิชัยชัยวิชาเลขที่สิบเอ็ดหกทับสองครับ
สวัสดีครับคุณครูไฟครับเลขที่สิบสองครับ
ครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเกิดเมฆมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ การเกิดเมฆ เมฆเป็นกลุ่มละอองน้ำหรือผลึกน้ำขนาดเล็กจำนวนมากที่ลอยอยู่ในอากาศเกิดจากการควบแน่นรอบอนุภาคเล็กในบรรยากาศก่อตัวขึ้นมาเป็นก้อนอากาศผ่านความสูงเหนือระดับควบแน่น การควบแน่น การยกเลิกตัวของอากาศ การขยายตัวหดตัวของเมฆ หลักการการก่อตัวของเมฆจะสัมพันธ์กับความดัน P และปริมาณ V ในภายในเมฆเท่านั้น แต่ละการยกตัวของเมฆจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ T ความสัมพันธ์ดังนี้ ก้อนอากาศขยายตัว ก้อนอากาศหดตัว ความควบแน่นลดลง ความควบหนาแน่นเพิ่มขึ้น ก้อนอากาศยกตัว T เมฆลดลง ก้อนอากาศจมตัว T เมฆเพิ่มขึ้น
เสถียรภาพอากาศ หลักการสภาวะของบรรยากาศที่ช่วยส่งเสริมหรือยับยั้งการเคลื่อนที่ของก้อนเมฆในแนวดิ่ง เสถียรภาพของอากาศ ไม่มีเสถียรภาพสมบูรณ์ มีเสถียรภาพสมบูรณ์ มีเสถียรภาพแบบมีเงื่อนไข อัตราการเปลี่ยนทีตามความสูงของสิ่งแวดล้อม อี ดี ดับเบิลยู เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนอากาศถูกยกตัวตลอดเวลา อัตราการเปลี่ยนทีของมวลอากาศแห้ง ดี ดับเบิลยู อี เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนอากาศถูกยับยั้งการยกตัวตลอดเวลา การเปลี่ยนตัวของเอ้ยการเปลี่ยนทีของมวลอากาศขึ้น ดี อี ดับเบิลยู เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ก้อนเมฆถูกยับยั้งการเคลื่อนการยกตัวขณะที่ไม่อิ่มตัว แต่จะยกตัวได้เองเมื่ออิ่มตัวแล้ว ข้อความรู้อากาศมีเสถียรภาพหมายถึง การที่ก้อนเมฆที่อยู่ในระดับสูงเท่าเดิมตลอดเวลาซึ่งเกิดจากทีก้อนเมฆอากาศ ทีอากาศที่อยู่โดยรอบก้อนอากาศนั้น ก้อนอากาศจึงไม่สามารถยกตัวสูงขึ้นได้มากนัก และสักพักจะจมตัวลงกลับมาอยู่ที่ระดับความสูงเดิม
อากาศชนิดที่ไม่มีเสถียรภาพสัมบูรณ์ อุณหภูมิภายในก้อนอากาศสูงกว่าอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้ก้อนอากาศเกิดการยกตัวขึ้นได้ง่าย ทำให้ก้อนอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้ง่ายขึ้น ไม่เสถียรภาพแบบสัมบูรณ์ อากาศชนิดที่มีเสถียรภาพสัมบูรณ์ อุณหภูมิภายในก้อนอากาศต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอก ทำให้ก้อนอากาศไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้ ก้อนอากาศจึงลอยขึ้นในลักษณะคงตัว มีเสถียรภาพแบบสัมบูรณ์ อากาศชนิดที่มีเสถียรภาพแบบมีเงื่อนไข ช่วงแรกอุณหภูมิภายในก้อนอากาศน้อยกว่าอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้ก้อนอากาศไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถเปลี่ยนสภาพได้ง่าย จึงอยู่ในช่วงที่ก้อนอากาศเกิดเสถียรภาพ ช่วงที่สองเมื่อระดับความสูงมากขึ้น อุณหภูมิในก้อนอากาศมีการเปลี่ยนแปลงช้าลง เมื่อเทียบกับอุณหภูมิภายนอก ส่งผลให้เมื่อพ้นระดับที่อุณหภูมิภายในก้อนอากาศและอุณหภูมิภายนอกมีค่าเท่ากันแล้ว อุณหภูมิภายในก้อนอากาศจะมีค่ามากกว่าทำให้ก้อนอากาศสามารถยกตัวเปลี่ยนสภาพได้ง่ายขึ้น
กลไกการยกตัวของอากาศ อากาศที่มีอุณหภูมิสูง จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศโดยรอบ ทำให้อุณหภูมิภาคอากาศเกิดการยกตัวสูงขึ้น การเกิดพัดลมขึ้นตามความร้อนของภูเขาส่งผลให้อากาศถูกยกตัวสูงขึ้นทางด้านหน้าของภูเขา แล้วเคลื่อนต่ำลงตามลาดเขาด้านหลัง ก้อนอากาศบริเวณผิวโลกถูกแรงจากบริเวณอื่นกระทำจะส่งผลให้ก้อนอากาศยกตัวขึ้น แนวปะทะอากาศ รอยต่อของมวลอากาศที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน แนวปะทะอากาศเย็น คลาวฟรอนต์ มวลอากาศเย็นดันมากกว่ามวลอากาศอุ่นยกตัวสูงตามแนวดิ่งเกิดการก่อตัวของเมฆก้อน ทำให้อากาศแปรปรวนเกิดฝนตกหนักบริเวณแคบๆ เช่น เมฆคิวมูลัสและคิวมูโลนิมบัส แนวปะทะอากาศอุ่น วอร์มฟรอนต์ มวลอากาศเย็นจมตัวลงด้านล่าง มวลอากาศอุ่นยกตัวสูงขึ้น มีฝนตกกระจายเป็นบริเวณกว้าง ฝนตกไม่หนักมาก แต่ตกอยู่เป็นเวลานาน เช่น เมฆต่างๆ แนวปะทะอากาศร่วม มวลอากาศเย็นที่มีสมบัติต่างกันเคลื่อนที่เข้าปะทะกัน แล้วดันมวลอากาศอุ่นให้ยกตัวขึ้นในแนวดิ่ง สภาพอากาศเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เช่น เมฆคิวมูโลนิมบัส แนวปะทะอากาศคงที่ มวลอากาศอุ่นและมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าหากัน แต่ไม่เคลื่อนเข้าแทนที่กัน เช่น เมฆชั้นสูง ชนิดของเมฆ หนึ่ง เมฆชั้นต่ำ ความสูงจะอยู่ที่ สองพัน เมตร องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นละอองน้ำหรือหยดน้ำ สอง เมฆชั้นกลาง ความสูงอยู่ที่ สองพัน เมตรถึง หกพัน เมตร องค์ประกอบภายในเป็นละอองน้ำ บวกผลึกน้ำแข็ง สาม เมฆชั้นสูง ความสูงมากกว่า หกพัน เมตรขึ้นไป องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นผลึกน้ำแข็ง การเรียกชื่อเมฆ คำนำหน้า เพอร์ฟิกซ์บอกความสูงของฐานเมฆ เช่น สตราทูเท่ากับเมฆชั้นต่ำ ออทูเท่ากับเมฆชั้นกลาง คิวโรเท่ากับเมฆชั้นสูง คำลงท้ายซัฟฟิกซ์บอกรูปร่าง คอมลุสเท่ากับเมฆก้อน สตราลุสเท่ากับเมฆแผ่น ถ้านำด้วยนิมโบหรือตามด้วยนิมบัสเท่ากับเมฆฝน
ละอองลอย อนุภาคขนาดเล็กที่แขวนอยู่ในอากาศ มีทั้งอยู่ในขอในรูปของแข็งและรูปของเหลว ไม่รวมหยดน้ำในก้อนเมฆ อาจเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ก็ได้ เช่น เกสรดอกไม้ ละอองเกลือ ขี้เถ้าภูเขาไฟ ฝุ่นผง หรือเขม่าจากการเผาไหม้ ละอองปริมาณมากมีผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยผิวพื้นผิวโลกที่ต่ำลง การระเบิดของภูเขาไฟพินาตูโบทำให้เกิดละอองลอยปริมาณมากส่งผลให้อนุภาคของอากาศมีการเปลี่ยนแปลงลดลงหลังจากนั้น อัตราส่วนรังสีสะท้อน บริเวณพื้นที่ไม่มีหิมะหรือน้ำแข็งจะมีการดูดซับของพลังงานความร้อนได้ดีมาก บริเวณพื้นที่หิมะและน้ำแข็งจะมีการสะท้อนของพลังงานความร้อนได้มาก สะท้อนมากพลังงานผ่านถึงผิวโลกน้อย สะท้อนน้อยพลังงาน ผ่านถึง ผิวโลกมาก